อยากขายถ้าคุณจะเริ่มต้นด้วยการขาย ตาลิกาแม่หมอมูดูไพ่มาแบ่งปันความรู้คู่ความบันเทิงในวันนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการทำคลิปดีๆ หรือว่าสาระดีๆ ก็กดติดตามแล้วก็กดเป็นรายการโปรดไว้นะคะตาลิกาก็เชื่อว่ามีหลายๆคนนะที่เริ่มต้นขายด้วยการเปิดตัวด้วยการขายตรงๆซึ่งคุณรู้ไหมว่าวิธีนั้นจะเป็นวิธีที่ทำให้คนดูน่ะหายหรือว่าปัดคลิปของคุณทิ้งไปเอาจริงๆนะคนที่อยากซื้อของในแพลตฟอร์มเนี้ยเขาก็ไม่อยากซื้อของกับผู้ขายนะคะแต่เขาว่าอยากซื้อของกับผู้เชี่ยวชาญมากกว่า คุณก็ต้องทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการรีวิวหรือป้ายยาสินค้าที่คุณใช้ เพื่อให้เขาเชื่อว่าสินค้านั้นดีจริงแล้วน่าใช้จริงๆ ดีกว่าที่มาบอกราคาแล้วก็สรรพคุณของสินค้า ซึ่งช่องไหนๆก็พูดเหมือนกัน ก่อนที่จะเป็นผู้รับก็ต้องเรียนรู้ในการเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ คุณต้องให้ประโยชน์ให้สาระ ให้สิ่งที่คนดูคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากช่อง และสุดท้ายเขาก็จะเชื่อมั่นมาซื้อสินค้ากับคุณเอง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ก็กดทางปุ่มด้านขวาได้เลยนะคะ แล้วพบกัน EP หน้าค่ะ